สวัสดีนะครับวันนี้วันที่ 13 นะครับ วันนี้นะครับรีวิวนะครับส่งสมุนไพรรากปลาไหลเผือกแบบสับให้คุณสรัญญา 2 กิโลนะครับแต่ว่า ลูกค้าต้องการถุงละ 500 กรัมนะครับโอเคเดี๋ยวเราจัดให้เลยนะครับ มาดูกันเลยนะครับ โอเคนะครับถุงนี้507 กรัมนะครับแถมให้นิดหน่อยนะครับ โอเคนะครับ ถุงที่1นะครับ ต่อไปถุงที่2นะครับ507 กรัมโอเคแถมให้7 กรัม8 กรัมนะครับ โอเคนะครับต่อไปนะครับ ถุงที่3ทั้งหมดลูกค้าต้องการให้ใส่ถุงละ500 กรัมนะครับ505นะครับโอเคแถมไปนะครับของเราเป็นแบบสับแห้งดีมากนะครับซื้อไปก็ต้มทานได้เลยนะครับไม่ต้องตากแดดแล้วนะครับเราสับตากแดดให้เรียบร้อยแล้ว ตรงนี้503 กรัมโอเคนะครับรวมทั้งหมด4ถุงนะครับของคุณสรัญญานะครับสนใจสั่งซื้อมาได้นะครับที่084นะครับ749 2667นะครับอย่าลืมนะครับชื่อผู้ส่งกับเลขบัญชีหรือว่า COD ก็ตรงกันนะครับสนใจก็อย่าลืมสั่งซื้อกันได้นะครับเรามีทั้งแบบสับและก็แบบผงนะครับแล้วก็ แบบแคปซูลนะครับมีทั้งสับชิ้นเล็กชิ้นใหญ่แล้วแต่ผู้สับนะครับเพราะว่าเราบังคับกันไม่ได้นะครับแต่ว่าของเรานี่ของแท้ 100% เลยนะครับสนใจสั่งซื้อกันเข้ามาได้นะครับ อย่าลืมนะครับสินค้ามีจำนวนจำกัดนะครับสั่งก่อนได้ก่อนนะครับโอเคนะครับขอจบไลฟ์สดเพียงแค่นี้ก่อนนะครับสวัสดีครับ